สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับรายการ SingToMaw ชาแนลนะครับผม วันนี้เราจะมาทำโลโก้นะฮะ โลโก้ Starling แบบนี้เลยนะโอเคนะ แต่ว่าผมไม่ได้ทำอย่างเงี้ยนะ จะทำอีกแบบหนึ่งนะฮะผมที่ผมทำก็คือผมจะให้เพื่อน เออเพื่อนในกลุ่ม เออ Starling ทำบ้างนะฮะ เออออกแบบของตามใจเพื่อนบ้าง แบบยังไงออกแบบ เออความคิดของเพื่อนบ้างโอเคให้ผมออกแบบเองผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเออยังไงล่ะ จะถูกใจไหมอะไรประมาณนี้ โอเค ผมก็รูปที่เอาไปใส่เออโลโก้ผมก็มีแค่นี้ฮะนี่หนึ่งสองสามรูป แล้วก็ตรงซื้อไปใส่ในเออในเออ <laughs> ในโปรแกรมเอานะโปรแกรม Photoshop โอเค เราต้องมีเออโลโก้สโมสรต้นแบบก่อนนะฮะ โอเค ผมเอาต้นแบบแบบนี้เลย มาเข้า Photoshop กลางโอเค เออ รอแป๊บนะฮะ รอแป๊บ ใครที่มี Gmail ก็ Subscribe ให้หน่อยนะครับ โอเค ถ้าถึง สองร้อย แล้วจะสั่งทำเสื้อนะฮะ แล้วก็แจกเลยฮะ ทำกิจกรรมแล้วก็แจกนะฮะ โอเค มากันต่อ แล้วก็ Open File อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่นี้นะ โอเค Open อันนี้มา เออ รูปแบบ อืม ต้นแบบโลโก้ แล้วทีนี้ เราเลือกมา เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แบบนี้มันสร้าง background ดีกว่า สร้าง background เพิ่มดีกว่า new เอาประมาณไหน ประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็ Ctrl J เอา background นี่ออก โอเค เปลี่ยนสีแป๊บ โอเค ลากเข้าไปใส่เลย ประมาณไหน ประมาณนี้ เพิ่มอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้เนาะ มา แล้วก็ แล้วก็ใส่สีเข้าไปนะ คลิกขวา แล้วก็เลือกสีเลย กรอบตัวแรกเอาเป็นสี สีฟ้าดีกว่าเนาะ สีฟ้า ผมเอากรอบแค่ชั้นเดียวพอนะ โอเค แล้วกด Ctrl J แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนสี เอาเป็นสี สีเทา โอเคนะ กรอบชั้นเดียว แล้วแต่ถ้าใครจะทำกี่ชั้นก็ทำนะ โอเค ถ้าสมมุติเราได้ชั้นแรก แล้ว Control แล้วก็คลิก Layer สอง Copy แล้วก็กด Control T กด Shift Add แล้วก็ย่อลงมา ย่อ โอเค แล้วเราได้อย่างนี้แล้วก็กด Enter ไปเลย นี่ฮะ เราก็จะได้กรอบอย่างนี้แล้วนะ โอเค แล้วก็เราจะมาใส่โลโก้ โลโก้อะไร นี่ สิงโตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเค ถ้ามันยังไม่ใช่ภาพ พี เอ็น จี เราก็ไปตัดเป็นภาพ พี เอ็น จี นะฮะ เดี๋ยวนะ โอเค ตัดเลยนะ หมดคำสั่งนี้เลย มาไหน มานี่ดีกว่า โอเค ตัดเลยฮะ ตัด ตัด โอเคฮะ นี่ โอ้โห สแกนอย่างรวดเร็ว ผมก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวตรวจสอบก่อน โอเค ประมาณนี้ ลูกบาสตรงนี้ผมไม่เอานะ ผมจะเอาเป็นลูกบอลแทน งั้น Ctrl Shift I Delete Ctrl D โอเค แล้วก็จะได้ภาพ พี เอ็น จี มา ลากเข้าไปใส่เลย ประมาณนี้ ย่อแป๊บ เอาประมาณตรงนี้ดีกว่าเนาะ ประมาณนี้ โอเค ใส่กรอบให้มันหน่อย กรอบสีขาว เอาสักประมาณหนึ่งก็พอ โอเค ย้ายออกนิดนึง อืม มานี้ก็ได้นะ ประมาณนี้ ก็พอละ โอเค ต่อไปแล้วก็ไปเอาภาพฟุตบอล ภาพฟุตบอลยังไม่เออยังไม่เป็น พี เอ็น จี อีกก็ อ่า เหมือนเดิม ตัดให้เป็น พี เอ็น จี กันเลย โอเค ลากขอบ โอเค โอเคนะ Ctrl Shift I Delete Ctrl D โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อ๋อ โอเค ได้ละ นี่ โอเค ผมลืมเอา background นั้นออก โอเค มา ลากเข้ามาเลย อืม ก็ย่อลง เดี๋ยว ซูมดีกว่า ดูง่ายดี โอเค ย่อ ประมาณนี้ อ่า ลูกบอลประมาณนี้นะครับ ลูกบอล โอเค แล้วทีนี้ก็คือเราจะใส่ตัวหนังสือเข้าไป ใส่ตัวหนังสือโค้งนะ โอเค ถ้าเราจะต้องการเป็นตัวหนังสือโค้ง แล้วก็คลิกเครื่องมือชื่อว่าอะไรเนี่ย Touch ไม่รู้เหมือนกัน อ่านไม่ออก โอเค มา จุดไว้ จุดไว้ แล้วก็มาตรงกลาง แล้วกด control ค้าง แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเลย ประมาณไหน ประมาณนี้เนาะ โค้งประมาณนี้ โอเค โค้งประมาณนี้ก็ได้นะ แล้วเข้าตัวที เออ เครื่องหมายตัวทีคือเครื่องหมายตัวหนังสือนะ โอเค เลือกแบบตัวหนังสือ ผมเอาแบบนี้เลย คลิกนี้ เออ คลิกนะ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เอา ตัวหนังสือประมาณเจ็ดสิบสอง เฮ้ย สี่สิบแปดดิ เออ โอเค เอา แป๊บ เขียนว่า Starling C I T Y Starling City นะ โอเค ประมาณไหนดี ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ โอเคนะ ถ้าเราได้อย่างนี้ก็ มาจัดเรียงเลย โอเค ประมาณนี้ได้นะ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ ใส่ อี เอส ซี เพิ่มไปดีกว่า เขียนเป็น E เออ ไม่ใช่ อี เอส ที สองพันสิบหก โอเค อันนี้ผมไม่เอาเป็นตัวหนังสือโค้งนะ โอเค ประมาณนี้ สีตัวหนังสือเป็นสีขาวนะ ชอบสีขาว โอเคนะ ประมาณนี้ ตัวหนังสือนี้ก็เป็นสีขาวเหมือนกัน เอาเฮ้ย เขาผิดอัน สีขาว โอเค แล้วทีนี้ผมก็จะมาทำการใส่ เออ เป็น เรียกว่าไงอ่ะ เป็นเส้น เป็นเส้นแบบ เส้นโค้งมีสีอะไรประมาณเนี้ย เออ บอกไม่ถูก ก็คลิกที่เครื่องมือนี้เหมือนเดิม ก็ คลิก จุด mark ไว้ mark ไว้ ตรงกลางเหมือนเดิม แล้วก็ control ค้าง แล้วก็เลื่อนขึ้นมาอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้ เอาประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค แล้วเราก็ เลือก เออ อะไร นี่ เลือกเครื่องมือนี้ แล้วก็ คลิกขวาใส่ เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่ง แป๊บหนึ่ง เออ สร้าง layer ขึ้นมาอีกครั้ง กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ แล้วก็ คลิก เออ คลิกอันนี้ แล้วก็ คลิกขวา เลือกให้เป็น สี่ พี เอ็กซ์ ก็พอ โอเค แล้วก็ เข้าเครื่องมือนี้เหมือนเดิม คลิกขวา Stroke Path ติ๊กถูกด้วยนะฮะ แล้วก็เลือกเป็น เออ B R U S H อะไรนี่แหละ โอเค กดโอเคไป นี่ฮะ มันก็จะ มีให้เราเลยนะฮะ อย่างนี้ แล้วก็ delete path ออกมา แล้วก็ทำอีกอันหนึ่ง โอเค โอเคนะแล้วก็ คลิกขวาเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง กดเพิ่มขึ้นมาอีกโอเคคลิกขวาแล้วก็ Stroke Path โอเคไป นี่ฮะแล้วก็ delete คลิกขวาแล้วก็ delete ออกเท่านี้ก็ได้แล้ว แล้วเลื่อนจัดเรียงจัดเรียง เอาประมาณนี้แล้วกัน โอเค และ star ก็แปลว่าดาวใช่ไหมครับ star ก็แปลว่าดาว ผมก็เอารูปดาวมานี่ รูปดาว ย่อลง เอารูปดาวมาใส่ประมาณตรงไหนดี ประมาณตรงนี้นะโอเคแล้วก็เปลี่ยนสีไม่ชอบสี สีแดงสีอะไรนะชอบเป็นสี ขาวสีอะไรพวกเนี้ย ลองพวกสีนี้ดิ ไม่สวย โอเคเป็นสีขาวนะ สีขาว ประมาณนี้นะโอเคสวยงาม รูปดาว โอเค ก็ น่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วล่ะ แป๊บนึง ขยายให้โลโก้มันใหญ่ขึ้นแป๊บ อ่า กดโอเคไป นี่ ประมาณไหนเออประมาณนี้ดีกว่า โอเคประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะเซฟเป็นภาพ พี เอ็น จี เอาเฉพาะโลโก้แล้วก็เลือก เออแล้วก็ติ๊ก layer หนึ่งอันนี้ออกนะออกติ๊กออกเลยแล้วเราก็กดเซฟไปเลยนะ save desktop พี เอ็น จี เจ็ดเก้าตั้งชื่ออะไรก็ได้นะโอเค โอเคเรามาดูภาพกัน นี่ครับเราก็จะได้ภาพมาแล้ว โอ้โหอย่างสวยงามเลยนะ Starling City นะ ชื่อทีมฟุตบอลผมเองโอเค เออสำหรับวันนี้ก็เออขอลาไปก่อนนะครับฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์เพจนะฮะกดไลค์เพจด้วย แล้วก็ เออเพื่อนๆในทีม Starling ใครอยากจะทำโลโก้แบบนี้ก็ทำได้นะฮะหรือว่าจะเอาแนวอื่นเอาโลโก้สิงโตเปลี่ยนเป็นโลโก้อะไรก็ได้แล้วแต่โอเค สำหรับวันนี้ไปแหละ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ